ไม่ใช่จิ๊กโก๋ที่ไหนนะครับ
ครับ ไม่ไม่ไม่ฮะคือคือเจ้าพนักงานสามารถที่จะตรวจสอบได้
ตลอดตรวจสอบใบอนุญาตเพราะว่าหมดอายุตั้งแต่ปี
ตรวจวันนี้เขาตรวจค้นเปิดอาจจะอนุญาตอยู่ แต่มันไม่อนุญาต แต่ตรวจค้นแต่อนุญาตปิดโรงงานเนี่ยมัน
เป็น
งานนิติกรของเทศบาล
ครับผมท่านจะดูใบใบอนุญาตผมเหรอ
ไม่ใช่ค่ะใบตั้งทนาย
แต่ว่าแต่ว่าแรงมา
หนึ่งสองสามสี่ นะครับเออหนึ่งหนึ่งสองสามสี่
เอาบ้านคุณมาตั้งได้
ไม่ได้ไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับ
บ้านคุณมาตั้ง
ครับก็จะย้ายไป
ไม่ใช่
เอาแล้วประเด็นขอย้ายอ่ะขอย้าย
แต่ตอนนี้นะก็ดิ้นรนอยู่ผมก็มาแนะนำว่า
ไม่ไม่ไม่
ไปซื้อหาซื้อ
คือระหว่างที่ดิ้นรน
ไม่มีคุณธรรมเลยกี่ปีมาแล้วหลังนี้ให้เช่าบ้าน
นี้ เป็นคนนี้แล้วคุณวิรวัน
มันเปลี่ยนได้ยังไงไอ้ญาติ
เอ้า ทำไมเปลี่ยนไม่ได้ก็จดยกเลิก
ไม่อย่างนี้นะวันวันวันก่อนคุณวิไลวันบอกว่าคุณประภาสศรีธาเป็นสามีนะ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เขาเป็นเจ้าของแต่ตอน
เป็นผู้ช่วยพนักงานได้
กี่คนคะ
ตำรวจหกคนนะ ตำรวจไปตำรวจอ่ารู้สดเลย
แมนแมน ขอขอสายตัวสองเขตอยู่นี่กันสายตัวสองเขต สายตัวสองคนนะสองคนอยู่ประตูกัน